ก่อนจะกินก็ยังไม่วายไม่วายมือถืออาวุธคู่กายแชะยังไงต้องแชะไว้ก่อน คนมันชอบเราจะให้ทำยังไงยิ่งหน้าเป๊ะเมื่อไรต้องถ่ายไว้ทุกขั้นทุกตอน ถ่ายคนเดียวมันชักไม่ work เท่าไร feel เดิมซ้ำมาซ้ำไป อะไรเริ่มไม่เข้าท่าอยากมีใครมาแจมด้วยกันสักทีถ่ายกับเพื่อนทั้งปีไม่ค่อยมีชีวิตชีวา ขอตัวช่วยหน่อยจะได้ไหมณจุดนี้คงไม่ใช่ใคร เธอนั่นแหละถึงจะถูกใจ แชะแชะอยากมีรูปกับเธอ อยากเซลฟี่กับเธอ อยากถ่ายคู่กับเธอ แชะแชะอยากเซลฟี่กับเธอ อยากแก้ชมกับเธอทำหน้าแบ๊วกับเธอ ถ่ายรูปเดียวๆมันเปลี่ยวราอยากชวนเธอมาอยู่ข้างๆกัน ฉันคงสุขใจใกล้เธอทุกวัน หน้าตาเบิกบานเท่าจานดาวเทียม โลกใบนี้คงเป็นสีชมพู หัวใจพองฟูมีเธอคู่เคียง จะเก็บรูปเราเอาไว้ข้างเตียง โอบเพียงให้นอนหลับฝันดีนั่งยิ้มคนเดียวเปล่าเปลี่ยวมานานรอคนสำคัญ ทุกวันทุกวีปัดกวาดห้องใจเอาไว้อย่างดี หวังว่าจะมีเธอนี้เปิดกลอนห้ามตัวมาได้ ห้ามใจไม่ทัน แอบเอาไปฝันเวลาเข้านอน ว่ามีพระเอกเชกเช่นละครเข้ามาเว้าวอนขอเซลฟี่เรา ทำคนเดียวมันชักไม่ work เท่าไร feel เดิมซ้ำมาซ้ำไป อะไรเริ่มไม่เข้าท่าอยากมีใครมาแจมด้วยกันสักทีใครกับเพื่อนทั้งปีไม่ค่อยมีชีวิตชีวา ขอตัวช่วยหน่อยจะได้ไหมณจุดนี้คงไม่ใช่ใคร เธอนั่นแหละถึงจะถูกใจ แชะแชะอยากมีรูปกับเธอ อยากเซลฟี่กับเธอ อยากถ่ายคู่กับเธอ แชะแชะอยากเซลฟี่กับเธอ อยากแก้ชมกับเธอทำหน้าแบ๊วกับเธอ แชะแชะอยากมีรูปกับเธอ อยากเซลฟี่กับเธอ อยากถ่ายคู่กับเธอ แชะแชะอยากเซล ฟี่กับเธอ อยากแก้มชนกับเธอ ทำหน้าแบ๊วกับเธอ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตแม่หนุ่ยอีกครั้งหนึ่งลาดาอาร์สยามสวัสดีค่ะ สุดยอดมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อกี้เสียงเบาไปนิดนึงเอาขอเสียงชาวสมุทรสาครหน่อยเร็ว ชื่นใจ นะคะ ไปสนุกกันต่อเลยไหมคะ อีกสักเพลงหนึ่งเนาะดีไหมคะ กับเพลงนี้เลยมาเลย รอรอคนนั้นก็รอรอคนนี้ก็รอรอรอน้ำลายโย รอรอคนขวาก็รอรอคนซ้ายก็รอก็อยากได้ทั้งหมด โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ไม่ได้เจ้าชู้ก็ต้องหลายใจ ไม่อยากหวั่นไหว ก็ต้องบอก นั่นน่ารักที่โดนใจน่าใสๆอะไรกัน ใครจะทนไหว ไอ้เราก็แค่พอจะชอบพอแค่พอชุ่มชื่นกับหัวใจแต่เล่นน่ารักน่าเอาใจใส่ สดใสกันทุกคน จะมองทางซ้ายก็เข้าตาจะมองทางขวาโอ้โอยก็โดนอุตส่าห์ไม่สูง ยังสนมาจ้างให้ทนก็ทนไม่ไหว ก็ถูกใจอีกแล้วมันอดไม่ไหวใจแตกอีกแล้ว ยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ ก็โอ้โห สักทุกรายฝากใจอีกแล้วมันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้วขนาดใกล้ๆมือไม้ก็สั่น กำลังจะละลาย ถ้าหากละอายใจ ได้ไหมช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อย โอ้โอ้ โอ้ ก็คงต้องรับว่าใจง่ายไป ไม่ความผิดใคร เข้าใจหน่อย นั่นน่ารักที่โดนใจเอาไม่ให้มันตาลอยก็ใครจะทนไหว ไอเราก็แค่มองโดยชอบมองให้พอชุ่มชื้นกับหัวใจแต่เล่นน่ารักน่าเอาใจใส่กันสดใสกันทุกคน จะมองทางซ้ายก็เข้าตาจะมองทางขวาโอ้โอยก็โดนอุตส่าห์ไม่สุขนะ ยังสนมาจ้างให้ทนก็ทนไม่ไหว ก็ถูกใจ สกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห สักทุกรายบาดใจอีกแล้วมันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้วขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่น จนอยากจะละลาย ถ้าหากละอายใจ ได้ไหมช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อยหล่อหล่อคนนั้นก็หล่อหล่อคนนี้ก็หล่อหล่อหล่อน้ำลายโย หล่อหล่อคนขวาก็หล่อหล่อคนซ้ายก็หล่อก็อยากได้ทั้งหมดจะมองทางซ้ายก็เข้าตาจะมองทางขวาโอ้โอยก็โดนอุตส่าห์ไม่สุขนะ ยังสนมาจ้างให้ทนก็ทนไม่ไหว ก็ถูกใจอีกแล้วมันหลบไม่ไหวใจแตกอีกแล้วสกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห สักทุกรายบาดใจอีกแล้วมันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้ว ขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่น จนอยากจะละลาย ถ้าหากละอายใจ ได้ไหมช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อย ขอบคุณค่ะ อยู่ตรงไหนกันคะพี่
อยู่ตรงซันซิล นี่
ขออนุญาตส่งต่อให้กับพี่ดนและพี่จ๊อบเลยแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเค
เสียงปรบมือด้วยครับน้องลาดาอาร์สยา
เย้
ม
สาวสวยนะฮะตอนนี้นะ
นะ ครับ
ใครที่อยู่
ใครที่อยู่บริเวณรอบๆรั้วสีขาวที่ยังไม่ได้เข้ามาบริเวณงานนะ
ครับ ครับ
รีบๆเข้ามาด้านในเลยนะ ตอนนี้ความสนุกสนานเริ่มต้นขึ้นแล้ว และผู้โชคดีนะฮะที่จะได้รับของรางวัล รวมถึงเงินขวัญถุงของเราด้วย
ครับ
จะต้องอยู่ในบริเวณงานรั้วสีขาวของเราเท่านั้นนะ
ใช่นะครับ แล้วก็ตอนนี้คนที่ดูไลฟ์สดนะฮะตามมาได้นะฮะวัดโกรกกรากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ฮะ ครับ
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มผมสวยไว
เย้